สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
วัดตำหรุจัดพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันตรุษไทย ที่ศาลาการเปรียญวัดตำหรุตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ พระครูสุธรรมวิธานอาจารย์สามเจ้าอาวาสวัดตำหรุและคณะสงฆ์ได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันตรุษไทย ซึ่งตรงกับวันแรม 14 ค่ำเดือน 4 และขึ้น 1 ค่ำเดือน 5 รวม 3 วัน โดยถือเอาวันแรกคือวันแรม 14 ค่ำเป็นวันจ่าย เพื่อจัดเตรียมสิ่งของไว้ทำบุญ และวันที่ 2 คือวันแรม 15 ค่ำเป็นวันทำบุญตักบาตรทั้งนี้คำว่าตรุษเป็นคำไทยที่แผลงมาจากภาษาสันสกฤตมี2ความหมาย โดยความหมายแรกแปลว่าตัดหรือขาด หมายถึงวันตรุษไทยที่มีในว่าตัดปีเก่าที่ล่วงมาแล้วให้ขาดไป ส่วนอีกความหมายหนึ่งตรุษแปลว่าความยินดี ความรื่นเริงใจ ความบันเทิงใจ ซึ่งหมายถึงวันตรุษสงกรานต์หรือวันสงกรานต์ที่ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยทำให้วันตรุษไทยเปรียบเสมือนวันสิ้นปีหรือเป็นประเพณีทำบุญส่งท้ายปีเก่านั่นเอง แต่ด้วยความที่วันตรุษไทยมักจะอยู่ในช่วงเดือนมีนาคม ซึ่งใกล้กับวันสงกรานต์ทำให้ปัจจุบันการจัดงานวันตรุษไทยถูกรวบยอดไปจัดในวันสงกรานต์นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนไทยจึงไม่ค่อยรู้จักวันตรุษไทย
ไปตัวนะ1 2 3 3
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี